สวัสดีครับวันนี้นะครับ ช่างส้วมในตำนานนะฮะจากคลินิกห้องน้ำนะฮะแล้วก็ YouTube หมอส้วมนะฮะรักษาส้วมทุกอาการนะโอเค วันนี้นะครับเข้าดำเนินงาน รื้อถอนติดตั้งนะฮะชักโครกนะฮะ หน้างานแถวสุขาภิบาล5นะฮะโอเค ชักโครกของเดิมของ American Standard นะเป็นชักโครกไฟฟ้านะฮะลูกค้าต้องการรื้อออกแล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่นะโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเราทำการรื้อถอนออกมาตรวจเช็คระยะท่อนะแล้วก็ดูว่าชักโครกรุ่นใหม่เนี่ยอุปกรณ์ติดตั้งเป็นแบบไหนยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ชักโครกตัวใหม่นะฮะก็เป็นของ American Standard เหมือนกันนะฮะ เป็นชักโครกชิ้นเดียวนะฮะระบบ siphon vortex นะก็คือหมุนวนทอร์นาโดแล้วใช้ตัวแรงดันเจ็ตเป็นตัวกระแทกนะผมจะเรียกว่า siphon vortex โอเคเป็นชักโครกแบบชิ้นเดียว ดีไซน์เรียบนะฮะมีช่องเว้าด้านล่างประมาณ 10-12 เซนนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ connector นะครับที่เขาให้มาก็จะมี เป็นอุปกรณ์ประกอบการติดตั้งนะพวกนี้ค่อนข้างที่มีความสำคัญนะฮะเป็นแบบ connector แบบตัวตีนเป็ดผมจะเรียกว่าตัวตีนเป็ดคือตัวนี้นะฮะแล้วก็มี <coughs> ตัว gasket มาให้นะฮะ ซึ่งการติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้มีความสำคัญนะก็คือ จากที่เราเคยไปแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำรั่วเรื่องกลิ่นนะฮะช่างติดตั้งชุดแรกๆเขา ไม่มีความรู้ความเข้าใจในการติดตั้งนะ ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้มันบังคับให้เราต้องยึดนะฮะอย่างน้อยต้องยึดน็อต2ตัวคือรูหน้านะฮะถ้าไม่ยึดปัญหาที่จะเจอคือ1กลิ่นแล้วก็น้ำรั่วซึมแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาติดตั้งอุปกรณ์ connector ตัวนี้นะฮะ อย่างน้อยๆนะฮะ2รูหน้าต้องทำการยึดนะฮะ เพื่อให้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้มันแนบอยู่ที่พื้นนะฮะแล้วก็ต้องใส่ตัว gasket ตัวนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำการรื้อตัวเก่าออกนะฮะแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ให้ถูกต้องตาม หลักวิธีการนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าติดเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ โอเค หลังจากที่เรารื้อโถชักโครกตัวเก่าออกมาแล้วนะฮะแล้วก็เคลียร์พื้นที่เคลียร์ความสะอาดเรียบร้อยนะ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการตรวจเช็คระยะท่อนะก็อย่างที่บอกคือระยะติดตั้งชักโครกมาตรฐานโดยทั่วไปนะจากผนังนะถึง center ท่อน้ำทิ้ง4นิ้วที่พื้นคือถึงกึ่งกลางนะจะต้องอยู่ที่30เซนครึ่ง นะบวกลบได้ประมาณ 1-2 เซนนะฮะโอเคอันนี้นะฮะ บุดบิดนะฮะอันนี้อยู่ที่29เซนครึ่งเห็นไหมฮะ29 30เซนก็ยังอยู่ในระยะที่บวกลบอยู่นะฮะก็แต่ว่าเวลาติดตั้งอาจจะต้องใช้เทคนิควิธีการนิดนึงเพื่อให้มันได้ระยะมาตรฐานมันมีวิธีการในการติดตั้งนะฮะ อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์จากช่างเป็นตัวช่วยนะครับโอเคเคสนี้29ครึ่ง ก็จะทำการ ติดตั้งให้ลูกค้าโดยที่ไม่มีปัญหาการใช้งานในระยะยาวนะฮะมีวิธีการโอเคก็เดี๋ยวรอมาดูตอนที่เราประกอบอุปกรณ์ connector กันว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ จะพามาดูอุปกรณ์ connector สำหรับติดตั้งชักโครกนะฮะ อุปกรณ์ตัวนี้ผมอย่างที่บอกคือผมจะเรียกมันว่าตัวตีนเป็ดนะฮะ โอเคอุปกรณ์ตัวนี้สิ่งที่เขาให้มามีอะไรบ้างมี connector ตัวนี้นะฮะแล้วก็มีตัว gasket หรือว่าไอตัวหน้าแปลน กันรั่วกันซึมกันกลิ่นตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะครับ สำคัญแบบไหนสำคัญยังไงคือ 1ป้องกันนะเรื่องกลิ่นย้อนกลับจากท่อนะฮะป้องกันกลิ่นย้อนกลับด้วยตัวขี้ผึ้งตัวยางมะตอยตัวนี้นะฮะแล้วก็เป็นตัวบังคับน้ำจากชักโครกให้ลงไปที่ท่อ4นิ้วจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ แล้วเวลาวางเราก็จะวางให้ตรงนะมันก็จะบังคับน้ำให้ลงไปในท่อ4นิ้วนะแล้วก็ ตัวเนี้ยเวลาติดตั้งมันให้ ตีนเป็ดมาเป็นตัว connector ที่รับน้ำจากสิ่งปฏิกูลเราต้องใส่ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้แล้วก็วางไปที่ท่อแบบนี้นะแล้วก็ mark รูเจาะยึดนะต้องเจาะต้องยึดนะไม่เจาะไม่ยึดไม่ได้ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคนะครับก็ประกอบอุปกรณ์ connector เรียบร้อยนะอย่างที่บอกคือ ต้องยึดตัวหน้าแปลนนะอย่างน้อยขอแค่น็อต2รูหน้าพอนะเพื่อไม่ให้มันโยกนะฮะ พอยึดน็อตเสร็จไอตัวอุปกรณ์ connector ตัวนี้มันจะแนบอยู่กับพื้นนะฮะแล้วก็ต้องใส่ตัว gasket นะฮะก็คือตัวถ้วย กันรั่วกันซึมกันกลิ่นนะเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยปิดช่องว่างระหว่างท่อ4นิ้วที่พื้นกับไอตัวโดยรอบด้านนอกจะช่วยเรื่องของกลิ่นแล้วก็น้ำรั่วซึมนะพอได้เสร็จแบบนี้เสร็จนะก็ยกชักโครกเอาเดือยเซรามิกเสียบลงไปในยางสีดำๆตัวนี้แล้วเก็บขอบยาแนวก็เรียบร้อยนะครับโอเคนี่คือการติดตั้งที่ ถือว่าดีนะฮะจบเรื่องกลิ่นเรื่องรั่วซึมแบบ 100% แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะประกอบเสร็จแล้วจะพามาดูระบบ flush ชำระล้างที่เป็น Vortex Siphon Vortex นะครับโอเคครับ หลังจากที่เรายึดหน้าแปลนเรียบร้อยนะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเอา ชักโครกนะฮะไปเสียบเข้ากับไปตัวอุปกรณ์ connector นะฮะโอเคเป็นแบบไหนเป็นยังไงนี่นะฮะ ยางดำๆตัวนี้นะฮะเป็นยาง กันรั่วกันซึมกันกลิ่นอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันนะแล้วก็เป็นจุดที่รับเดือยเซรามิกชักโครกนะนำน้ำหรือว่าสิ่งปฏิกูลลงไปที่ท่อ4นิ้วนะเวลาเราเสียบก็จะมีตัวนี้นะฮะเห็นเดือยตรงนี้ไหมครับ เนี่ยเดือยตรงเนี้ย เสียบเข้ากับตรงนี้นะฮะน้ำทุกหยดที่มาจากชักโครกก็จะออกมาทางเดือยนี่นะฮะแล้วก็ลงไปที่ท่อ4นิ้วนะครับแต่เวลาวางก็คือต้องวางให้ตรง นะก็คืออย่าให้ยางพลิกหรือว่ายางปลิ้นนะครับโอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าวางเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ครับหลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยเคลียร์ความสะอาดหน้างานยิง เก็บขอบซิลิโคนหรือยาแนวเรียบร้อยนะขั้นตอนสุดท้ายก็ทดสอบการกด flush เดี๋ยวจะพามาดูนะฮะระบบ flush ชำระล้างที่เป็นระบบ Siphon vortex นะฮะ siphon vortex ก็คือ วนเป็นทอร์นาโดแล้วกระแทกสิ่งปฏิกูลออกไปจากรูเจ็ตนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กดแล้วปล่อยนะฮะ เห็นไหมฮะ จะเห็นว่ากดปุ๊บวนแล้วก็โครกออกไปเลย ก็เรียบร้อยนะฮะฝัดลงปกติไม่มีรั่วไม่มีซึมนะก็พร้อมใช้งานนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ